Someone slept in my bed.
Someone slept in my bed too.
คุณนกคะนักเรียนมาแล้วค่ะ
ค่ะ
Hello everyone, welcome to my English class. My name is Anchali Sonabut. So today I come with my co-teacher.
My name is Teacher Kanokwan Misipong. We are English teachers from Primary 6 Wang Klai Kangwon School.
The topic for today is Put on the Puppet Show. One more time. Put on the Puppet Show. นักเรียนคะวันนี้เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะนักเรียนทราบไหมคะ อย่างที่ควันบอกไป Put on the puppet show คำนี้ค่ะ puppet แปลว่าอะไรคะนักเรียน จากที่นักเรียนเนี่ยสังเกตเห็นว่าเมื่อสักครู่ครูอันกับครูนกมีการทำอะไรคะ ซ้อมบทใช่ไหมคะ จากที่ครูอันกับครูนกถืออยู่ นักเรียนลองดูสิคะ นักเรียนพอจะรู้จักสิ่งเหล่านี้ไหมคะ คุณนกคะสิ่งเหล่านี้คืออะไรเอ่ย
สิ่งเหล่านี้คุณนกอยากจะถามนักเรียนปลายทางค่ะว่าสิ่งไหนที่เรียกว่า puppet สิ่งไหนเอ่ยเรียกว่า puppet แต่เราจะบอกนักเรียนปลายทางเลยไหมคะคุณอัน
ยังไม่บอกค่ะนักเรียน เพราะว่าวันนี้นะคะ สิ่งเหล่านี้เดี๋ยวนักเรียนจะไปรู้กันในชั่วโมงนี้ค่ะ ฉะนั้นนะคะเรามาดูกิจกรรมถัดไปค่ะนักเรียน เป็นวัตถุประสงค์ค่ะ หรือที่เราเรียกว่า objectives นั่นเองค่ะ เรามาดูกันค่ะ จุดประสงค์ที่นักเรียนต้องทำได้นะคะ The students are able to pronounce and give the meaning of the words about making masks.
นักเรียนต้องสามารถออกเสียงและบอกความหมายคำศัพท์เกี่ยวกับการทำหน้ากากได้ค่ะ
Next, the students are able to follow the steps of making masks.
นักเรียนต้องสามารถทำตามขั้นตอนของการประดิษฐ์หน้ากากได้ค่ะ
And the last, the students are able to do the role play.
นักเรียนต้องสามารถแสดงบทบาทสมมุติได้ค่ะ
เหล่านี้นะคะก็คือจุดประสงค์ที่เราจะทำได้ในชั่วโมงนี้ค่ะนักเรียน มาดูกิจกรรมถัดมาค่ะ ควรให้คำนี้ค่ะนักเรียน a puppet or a mask. One more time, a puppet or a mask. ฉะนั้นนะคะ กิจกรรมนี้นักเรียนพอจะเดาได้ไหมคะว่าคุณควรจะให้นักเรียนทำอะไรคะ แน่นอนค่ะเราเคยเจอกันมาแล้วคือคำว่า or ใช่ไหมคะ
Or
or คืออะไรคะนักเรียนจำได้ไหมคะ or or คืออะไรคะคุณนก
อ๋อแปลว่าหรือก็คือให้นักเรียนทำไมคะ เลือกนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ให้นักเรียนเลือกนะคะว่าอะไรคือ a puppet อะไรคือ a mask โอเคไหมคะ ทีนี้เรามาดูค่ะครูอันมีตัวเลือกให้ค่ะนักเรียน 3 ตัวเลือกค่ะ A B and C. Which one is a puppet and which one is a mask? ฉะนั้นนักเรียนลองเลือกสิคะว่าอันไหนเอ่ยคือ puppet อันไหน mask ลองเลือกเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูเฉลยกันค่ะควรคิดว่านักเรียนน่าจะเลือกแล้วนะคะทีนี้มาดูกันค่ะคำนี้คือ puppets puppets แสดงว่าทำไมคะคุณนกตรงนี้
คุณนกสังเกตเห็นตัว S ค่ะคุณอันแสดงว่าจากตัวเลือกที่คุณอันให้เมื่อสักครู่นี้ ต้องมีที่เป็น puppet มากกว่า 1 ตัวเลือกแน่ๆเลยค่ะ
สังเกตจากอะไรคะ S ใช่ไหมคะ
คุณนกเห็นตัว S ค่ะคุณอัน
ใช่แล้วค่ะไม่รู้ว่านักเรียนเนี่ยจะเลือกคำตอบเนี่ยมีใครเลือก2คำตอบแบบคุณนกไหมคะ มีมากกว่าหนึ่งนั่นเองค่ะฉะนั้นนะคะอักษรก็คือตัว letter A and letter C นั่นเองค่ะสิ่งเหล่านี้นะคะก็คือ puppets they are puppets สิ่งเหล่านี้ก็คือ puppet ค่ะแสดงว่า puppet คืออะไรคะคุณนก
Puppet จากที่เห็นในรูปหรือที่คุณนกยกตัวอย่างไปเมื่อต้นชั่วโมงนะคะ ก็คืออะไรคะนักเรียนหุ่นมือนั่นเองค่ะ หรือถ้าเป็นลักษณะของซี่คืออะไรเอ่ยเราเรียกว่าหุ่นกระบอกนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ฉะนั้นนะคะคำว่า puppet ในที่นี้นะคะ แปลได้2ความหมายก็คือหุ่นกระบอกก็ได้ หรือหุ่นมือก็ได้นั่นเองค่ะ ทีนี้ไปคำถัดมาค่ะนักเรียนคือคำว่าอะไรคะ ใครจำได้บ้าง a mask ถูกไหมคะ a mask ตอนนี้มาแล้วค่ะ2ตัวอักษร A กับ C เหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้นคือตัว B นั่นเองค่ะ ฉะนั้นครูอันมีตัวอย่างให้ดูด้วยค่ะ นี่ก็คือตัวอย่างที่ครูอันนำมาให้นะคะ เป็นหุ่นเชิดหุ่นกระบอกหรือแม้กระทั่งหุ่นมือทั้งหลายใช่ไหมคะคุณนก
เป็นของไทยใช่ไหมคะคุณอัน
ใช่ค่ะ ตรงนี้นะคะ นักเรียนจะเคยพบเคยเห็นกันมาบ้างแล้วนะคะ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า puppets นั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะ ทีนี้อย่างที่บอกค่ะ เหลืออีกตัวอักษรเดียวคือตัวอักษร B ฉะนั้นก็คือ a mask นั่นเองค่ะ a mask a mask คืออะไรคะนักเรียนจากรูปภาพ ถูกต้องค่ะ a mask ก็คืออะไรคะคุณนก
A mask ก็คือหน้ากากนั่นเองค่ะ เราจะสังเกตเห็นว่าหน้ากากจะแตกต่างจาก puppet ตรงไหนคะนักเรียน ต่างกันที่ว่าหน้ากากเนี่ยเราเอาไว้สวมใส่ตรงใบหน้าของเราใช่ไหมคะ ที่นักเรียนเห็นครูอันสวมใส่ในต้นชั่วโมงนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ฉะนั้นแล้วตรงนี้นะคะคุณนกใช่หน้ากากแมสไหมคะนี่ใช่แมสไหม
ตรงนี้เราก็เรียกว่า mask เหมือนกันก็คือหน้ากากเหมือนกันนะคะ ก็สังเกตว่าสวมใส่บริเวณใบหน้าของเราเหมือนกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ สิ่งต่างๆนะคะที่เรามาใช้สวมใส่บนใบหน้านะคะ เราจะเรียกว่าแมสได้ทั้งสิ้นค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันค่ะครูอันก็มีตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ นี่ก็คือตัวอย่างหน้ากากที่ครูอันได้นำมายกตัวอย่างให้นักเรียนดูค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะ นักเรียนอาจจะเคยพบเคยเห็นใช่ไหมคะ ตรงนี้ค่ะนักเรียนค่ะดูจากที่ครูอันชี้นะคะ นี่คือหัวโขนใช่ไหมคะคุณนก
ใช่ค่ะ
จะเป็นของวัฒนธรรมไทยของเรานั่นเองค่ะ
หรือ
สิ่ง
มีหน้ากากในรูปแบบต่างๆ
ใช่ค่ะ ฉะนั้นนะคะนี่คือตัวอย่างค่ะ ทีนี้มาดูกิจกรรมถัดไปค่ะนักเรียน equipment equipment คำนี้ค่ะนักเรียนคะทราบไหมคะว่าแปลว่าอะไรคะ คุณนกคะคำนี้คืออะไรคะ equipment
Equipment means อุปกรณ์นั่นเองค่ะคำนี้นะคะมีความหมายว่าอุปกรณ์นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะนักเรียนจำได้ไหมคะว่าคราวที่แล้วครูอันให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์มาใช่ไหมคะฉะนั้นค่ะนักเรียนลองบอกคุณครูปลายทางสิคะว่าอุปกรณ์ที่นักเรียนนำมาในวันนี้มีอะไรบ้างลองบอกได้เลยค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่เราให้นำมาเนี่ยก็จะมีสิ่งเหล่านี้ใช่ไหมคะคุณนก
ใช่ค่ะ
มีทั้งหมด7อย่างด้วยกันนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากอันแรกก่อนเลยดีไหมคะ
ค่ะ
นักเรียนจำเห็นบนหน้าจอของนักเรียนนะคะคำแรกก็คือคำว่า glue glue what is glue in Thai glue กาวนั่นเองค่ะกาวนะคะอุปกรณ์ถัดไปค่ะ next คือคำว่าอะไรคะคุณนก
อุปกรณ์ถัดมานักเรียนสังเกตเห็นเป็นกรรไกรใช่ไหมคะเราเรียกว่า scissors one more time scissors ก็คือกรรไกรนั่นเองค่ะ
อย่างที่3ค่ะ
อย่างที่3เราเรียกสิ่งนี้ว่า thick paper thick paper ก็คือกระดาษแข็งนั่นเองค่ะและอย่างที่4ค่ะนักเรียนสิ่งนี้เราเรียกว่า puncher puncher แล้วอุปกรณ์ถัดมาล่ะคะคุณวัน
อุปกรณ์ที่5นะคะนักเรียนก็คือ colored pencils colored pencils ก็คือดินสอสีนั่นเองค่ะนักเรียนและอย่างที่6นะคะก็คืออะไรคะจากที่นักเรียนเห็นก็คือแบบทำหน้ากากนั่นเองค่ะคือแบบที่นักเรียนจะต้องมาทำหน้ากากนั่นเองนะคะภาษาอังกฤษเราเรียกว่า mask patterns one more time mask patterns ก็คือแบบหน้ากากนั่นเองค่ะและสุดท้ายค่ะ
และอย่างสุดท้ายค่ะนักเรียนคือเชือกใช่ไหมคะเราเรียกมันว่า string string ก็คือเชือกนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะฉะนั้นนะคะอุปกรณ์เหล่านี้นะคะนักเรียนจะต้องนำมาทำงานประดิษฐ์ในวันนี้ค่ะนักเรียนพอจะเดาได้ไหมคะว่าเราจะทำอะไรกันคะ Well done เราจะมาทำ mask นั่นเองค่ะ Step of making a mask Steps of making a mask ก็คือขั้นตอนการทำงานประดิษฐ์หรือการทำหน้ากากนั่นเองค่ะฉะนั้นนะคะครูอันมีขั้นตอนให้ดังนี้ค่ะนักเรียน 1 2 3 and 4
ครูอันคะคุณนกสังเกตเห็นว่าขั้นตอนเนี่ยมีการสลับกันอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะขั้นตอนตรงนี้นะคะควรเตรียมมาให้แต่นักเรียนจะต้องมีการสลับลำดับให้หน่อยค่ะว่าอะไรมาก่อนนะคะให้นักเรียนเรียงลำดับให้หน่อยค่ะว่าขั้นตอนไหนน่าจะเป็นขั้นตอนแรกขั้นตอนไหนควรจะเป็นขั้นตอนลำดับถัดมาแล้วจนถึงลำดับสุดท้ายค่ะลองพิจารณาดูนะคะ
ทีนี้นักเรียนจะไปหาคำตอบได้จากไหนล่ะคะครูอัน
แน่นอนค่ะเราจะมีการเฉลยคำตอบกันค่ะโดยการดูจากวิดีโอนี้ค่ะฉะนั้นนะคะนักเรียนจะมีการเช็คคำตอบนะคะจากการดูวิดีโอนี้ค่ะวิดีโอนี้ก็คือ Step of making a mask นั่นเองค่ะฉะนั้นนักเรียนดูขั้นตอนไปด้วยนะคะ Ready? Let's watch the video.
เราก็อยู่ในช่วงของการทำหน้ากากนะคะ ทีนี้ขั้นตอนแรกค่ะ the first step. What is the first step ค่ะ
Step แรกนะคะ หรือขั้นตอนแรกก็คือ color the picture ก็คือการทำไมคะเรียน color เอ๊ color เนี่ยแปลว่าสีหรือเปล่าคะครูอัน
ใช่แล้วค่ะ สีนะคะ ปกติเราจะแปลว่าสีใช่ไหมคะ เป็นคำนาม แต่ในณที่นี้ค่ะ color the picture นั่นแสดงว่า color ในที่นี้ เป็นการกระทำคือการระบายสีนั่นเองค่ะนักเรียน ฉะนั้นนะคะ อย่างที่คุณนกบอกค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือ color the picture คือการระบายสีนั่นเองค่ะ ฉะนั้นขั้นตอนแรกนะคะ เราไประบายสีกันเลยค่ะ เราก็ได้ระบายสีเรียบร้อยแล้วค่ะนักเรียนนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่ควรระบายสีค่ะนักเรียนเป็นไงบ้างคะ Is it beautiful? สวยไหมคะ
Yes, absolutely.
ฉะนั้นนะคะขั้นตอนต่อไปค่ะคุณนก What is the next step?
ขั้นตอนต่อไปก็คือ cut ก็คือการทำไมคะเรียน ตัดนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เราก็จะทำการตัดตัวหน้ากากนี้นะคะนักเรียน เราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นักเรียนคะนี่ค่ะก็คือหน้ากากของครูอันและนี่คือหน้ากากของครูนกนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการตัดใช่ไหมคะ ทีนี้ถัดมาแล้วคะครูนก
ถัดมาค่ะก็คือ paste the picture on thick paper คือทำไมคะนักเรียนเรามีการ แปะอะไรคะ แปะรูปนี้นะคะ ลงไปในกระดาษแข็งนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ฉะนั้นอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะ ก็คือจะมีตัวหน้ากากที่นักเรียนระบายสีแล้วนะคะ กระดาษที่ค่อนข้างหนาขึ้นมาหน่อยนะคะ หรือแข็งนั่นเองค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือกาวนั่นเองค่ะ ฉะนั้นลงมือทำได้เลยค่ะ เราก็แปะกันเรียบร้อยแล้วค่ะนักเรียนคะเป็นยังไงคะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปล่ะคะคุณนก
ขั้นตอนต่อไป เมื่อแปะแล้วก็ต้องมีการทำไมหนึ่งรอบคะ cut again cut the picture again ก็คือการตัดรูปภาพนี้นะคะ อีกหนึ่งรอบค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือตัดกันอีกหนึ่งรอบค่ะ ค่ะ คุณครูก็ตัดเรียบร้อยแล้วค่ะนักเรียนคะ ต่อไปค่ะคุณนก สุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ
ยังไม่สุดท้ายค่ะสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดค่ะ
ยังไม่สุดท้ายใช่ไหมคะ
ขั้นลำดับขั้นตอนต่อไปก็คือการ punch a hole ก็คืออะไรคะนักเรียน ขั้นเจาะรูนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปเจาะรูพร้อมๆกันเลยค่ะ
เราก็เจาะรูกันเรียบร้อยแล้วค่ะนักเรียนคะนี่เป็นไงคะเราเจาะรูแล้วนะคะสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะคุณนก
สุดท้ายจริงๆแล้วค่ะนักเรียนระดับสุดท้ายก็คือ tie a string tie a string ก็คือการร้อยเชือกนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะเราจะนำเชือกนี้นะคะไปร้อยกันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะนักเรียนคะคุณอันกับคุณนกก็ทำการร้อยเชือกเรียบร้อยแล้วค่ะคุณนกคะ เป็นไงคะสมบูรณ์หรือยังคะคุณนกว่า
ทำไมมองไม่เห็นอะไรเลยล่ะคะขวัญ
แสดงว่าอีกหนึ่งขั้นตอนค่ะนักเรียนคะคือการตัดตานั่นเองค่ะฉะนั้นนะคะตรงนี้นะคะควรฝากคุณครูปลายทางนะคะให้ช่วยตัดตาให้นักเรียนด้วยนะคะเพื่อที่จะเวลาที่นักเรียนเนี่ยเขานำไปใช้เนี่ยเขาจะได้มองเห็นนะคะฉะนั้นตรงนี้ฝากคุณครูปลายทางด้วยค่ะฉะนั้นวันนี้ของเราก็เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสวยงามเลยแล้วคุณนกหวังว่าของนักเรียนปลายทางก็จะสวยงามเหมือนของคุณนกกับคุณอันเช่นกันนะคะ
ค่ะ
Welcome back
Welcome back.
คุณนกคิดว่านะคะหลังจากที่นักเรียนได้ดูวิดีโอไปนักเรียนคงจะเรียงลำดับขั้นตอนของการประดิษฐ์หน้ากากได้แล้วใช่ไหมเอ่ย
ฉะนั้นนะคะขั้นตอนแรกค่ะคือลำดับที่เท่าไหร่คะนักเรียนจำได้ไหมคะ ลำดับแรกนะคะคือลำดับที่4นั่นเองค่ะ color the picture color the picture ก็คือการทำอะไรคะ ระบายสีนั่นเองค่ะ ลำดับถัดมาคือหมายเลข1นั่นเองค่ะ number one cut and paste the picture on thick paper. One more time, cut and paste the picture on thick paper ก็คือการทำอะไรคะคุณนก
ก็คือการ cut ก็คือการตัดแล้วก็แปะรูปของเราลงไปในกระดาษแข็งนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะนี่คือขั้นตอนที่2นะคะแล้วขั้นตอนที่3ล่ะคะนักเรียนทำอะไรต่อเอ่ย ลองบอกคุณครูไปทางสิคะ ขั้นตอนที่3ก็คือหมายเลข3นั่นเองค่ะ punch a hole punch a hole ก็คือการเจาะรูนั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะลำดับสุดท้ายแล้วค่ะเหลือหมายเลขเดียวคือหมายเลข
หมายเลข 2 นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
หมายเลข 2 ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ tie a string tie a string ก็คือการร้อยเชือกนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะนี่ก็คือขั้นตอนนะคะที่เราจะนำมาทำงานประดิษฐ์ในวันนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะครูอันก็ได้ทำการเรียงลำดับให้ใหม่แล้วนะคะโดยครูอันมีการประกอบรูปภาพให้ค่ะว่าในการทำแต่ละขั้นตอนนะคะต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนั่นเองค่ะ
Welcome back
Welcome back.
กลับมาแล้วนะคะนักเรียนอย่างที่บอกค่ะว่าวันนี้จะมีการ do the role play ก็คือเราจะมีการแสดงบทบาทสมมุตินั่นเองค่ะฉะนั้นแล้วการแสดงบทบาทสมมุติก็ต้องมีบทบาทให้เรียนปลายทางดูใช่ไหมคะคุณอัน
ใช่แล้วค่ะซึ่งบทบาทนี้นะคะเราจะนำมาจากใบความรู้ที่4ค่ะนักเรียนใบความรู้ที่4เรื่อง Goldilocks and the Three Bears นั่นเองค่ะใบความรู้นี้เราพูดกันไปแล้วเมื่อชั่วโมงที่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นชั่วโมงนี้เราก็ยังใช้อยู่ค่ะ
ใบความรู้นี้นะคะนักเรียนแต่ละคนแสดงเป็นบทบาทอะไรนะคะนักเรียนดูจากใบความรู้นี้ได้เลย แล้วก็แสดงให้สมกับบทบาทของตัวละครนั้นๆนะคะ เช่นอย่างเป็น Papa Bear ต้องทำเสียงไงคะคุณวัน
ถ้าเป็น Papa Bear เป็นคุณพ่อใช่ไหมคะ เป็นพ่อหมีฉะนั้นต้องเสียงใหญ่ๆใช่ไหมคะเสียงใหญ่ๆดูเป็นหมีที่น่าเกรงขามนั่นเองค่ะ Mama Bear
Mama Bear ก็ต้องเสียงเป็นผู้หญิงค่ะเสียงอ่อนหวานเสียงเป็นผู้หญิงนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ตัวละคร Baby Bear ล่ะคะ
Baby Bear บอกแล้วค่ะ Baby ก็คือเป็นหมีตัวเล็กๆใช่ไหมคะ ฉะนั้นก็เป็นเสียงแบบเล็กๆ น่ารักน่ารักนั่นเองค่ะ ฉะนั้นนะคะ เวลาที่นักเรียนเนี่ยสวมหน้ากากแสดงบทบาทสมมุตินะคะ นักเรียนต้องคิดว่านักเรียนเป็นตัวละครนั้นจริงๆนะคะฉะนั้นนะคะ ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะ มีการเปิดไฟล์เสียงให้นักเรียนฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อเป็นการดูว่า นักเรียนจะต้องแสดงแบบไหนนั่นเองค่ะ Ready go.
Once upon a time, in the middle of the woods, there were three bears. One was a Papa Bear. One was a Mama Bear. One was a baby bear. Along came the girl with the golden curls. She knocked on the door, but no one was there. So she walked right in, because she didn't care. Home, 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 came the Papa Bear. Home, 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 came the Mama Bear. Home, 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 came the baby bear. Someone ate my porridge, said the Papa Bear. Grrr!
Someone ate my porridge.
Said the Mama Bear.
Ah!
Someone ate my soup.
Said the baby bear.
Humph!
Someone sat in my chair, said the Papa Bear. Grrr!
Someone sat in my chair.
Said the Mama Bear.
Ah!
Someone broke my seat,
said the baby bear.
Humph!
Someone slept in my bed, said the Papa Bear. Grrr!
Someone slept in my bed,
said the Mama Bear.
Ah!
Someone's still in my bed,
said the baby bear.
Humph!
Just then, Goldilocks woke up. She jumped out of bed and she ran out of there. "Bye, bye, bye," said the Papa Bear.
Bye, bye, bye.
Said the Mama Bear.
Hey, hey, hey,
said the baby bear.
This is the end of our tale.
ก็จบไปแล้วค่ะนักเรียนนี่คือตัวอย่างที่แสดงให้นักเรียนเห็นนะคะ เพื่อที่จะได้ไปแสดงบทบาทสมมุติตามตัวละครนักเรียนนั่นเองค่ะ อย่างที่คนบอกนะคะว่าแสดงเป็นตัวละครอะไรนักเรียนต้องสมบัติบทบาทเป็นตัวละครนั้นให้ชัดเจนนะคะ ชั่วโมงถัดไปนะคะ ในบทเรียนครั้งต่อไป เราจะมาอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 แล้วค่ะ เกี่ยวกับ school life school life เป็นเกี่ยวกับอะไรคะนักเรียน ในโรงเรียนของเรานั่นเองค่ะ
โรงเรียน
หน่วยที่ 1 เราอยู่ในเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัว หน่วยที่ 2 เราจะมาพูดถึงชีวิตในโรงเรียนของเรากันแล้วค่ะ เรื่องในหน่วยแรกนะคะก็คือ what I learned one what I learned one ก็คือเรื่องนี้นั่นเองค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะก่อนที่เราจะจากกันไปพบกับช่วงฝากไว้ให้คิด
ฝากไว้ให้คิด
วันนี้นะคะนักเรียนมีการแสดงบทบาทสมมุติกันเป็นกลุ่มถูกไหมคะ มีการทำงานกันเป็นกลุ่มนักเรียนต้องมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันใช่ไหมคะคุณอัน
ใช่แล้วค่ะ เพราะการทำงานเป็นทีมนะคะ จะสำเร็จไปได้ต้องมีความสามัคคีนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูทั้งสองท่านต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ See you again next time สวัสดีค่ะ.